สวัสดีครับพี่น้อง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ เมื่อคืนก็เล่นอยู่วัดบางปิ้ง สมุทรสาครนะฮะ ปุ้ยพี่น้อง พัดตาอีหล่ามาจอดรถ เบิ่งเอาพี่น้อง แฟนคลับ แฟน FC พ่อๆแม่ๆ มาถ่ายรูปนำอีหล่าเนาะ ป๊าดพี่น้องเต็มเลย สุดยอด น้องอุ๋งอิ๋งนี่ ดังคัก พี่น้องเอ้ย นะฮะ พุ่นย่ำมาเช็คซาวด์ก็พร้อมกันพี่น้อง จักว่าทิป จักว่าของเพิ่น พ่อๆแม่ๆเอามาให้เนาะ บ่ว่าสิเป็นเงินทอง เป็นของใช้ของสอย แนวอยู่แนวกิน รูปภาพ ตุ๊กตา เต็มเลยพี่น้อง วัดบางปิ้ง เพิ่นถ่ามาดนแล้วเนาะ <coughs> เขาเจ้าฮักอีหล่าหลาย แถวนี่ แถวสมุทรสาคร แถววัดบางปิ้งนี่เนาะ อีหล่าร้องเพลงใหม่ๆ มาอยู่กับบอสโจ มื้อแรกก็บ่แม่นมาอยู่วัดนี่บ่ วัดนี่ล่ะ อีหล่าได้ทิปหลายๆ นี่ล่ะ โอ้ย คนมีบุญคักน้องอุ๋งอิ๋งนี่พี่น้อง สะออน ป๊าด เบิ่งเอาพี่น้อง พ่อๆแม่ๆ แฟนคลับ แฟน FC แย่งกันเอาเงินให้ <laughs> คักก็เก็บเห็ด โอ้ย ฉันมีบุญหลายเนาะอีหล่า เบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ สาบลาบสลาบอยู่เดียวเงินให้แหมพี่น้อง โอ้ย นี่ล่ะ คนมีบุญเนาะ น้องเป็นสายขาวพี่น้อง เข้าวัดเข้าวาแต่น้อย คือผู้เฒ่า เราอยู่กับผู้เฒ่าเนาะ แต่กี้ กับปู่กับย่ากับหยังซี้นะ เพิ่นก็พาไปวัดไปวา นุ่งซิ่นจั่งซี้นะ แบบคือผู้เฒ่าเลยว่านั่นไป ก็เลยได้อันนั้นละมา ก็เลยเฮ็ดให้อีหล่ามาฮอดซุมื้อนี้นะครับ โอ้ย เกิดมาเราก็เคยเห็นพี่น้องเนาะ นักร้องผู้อื่นก็คือบ่ปานนี้ซั้นดอก โพดแล้ว มื้อนี้ส่ำดาราพี่น้องเบิ่ง ได้ช่างหยัง ช่างโดม คือช่างหยังเพิ่นนั่นล่ะ <coughs> ป๊าด ปานดาราคักเด้น่ะ น้องอิงนี่กำลังเป็นสาวเนาะพี่น้อง แต่งหยังเข้าก็งาม เพิ่นเป็นสาวตั๊ว แต่งนิดๆหน่อยๆก็งามเด้ นี่ล่ะ เป็นสาวกำลังสิเต็มแล้วเนี่ย เห็นบ่ ออร่าขึ้นเลยพี่น้องบาดนี้ อารามงามตา โอ้ย พ่อๆแม่ๆสะออนหลายมื้อคืน ระบบเสียงก็ดีเด้มื้อคืนนี่ อาจารย์มอดปรับเสียงได้สุดยอดฮะ ดังเสียบๆพู้นแหล้ว บอสโจมักหลายนะฮะ บอสโจยังชมเลย นี่แหละ ผมมักแบบนี้แหละ ว่าซั่น เมื่อคืนนี่สรุปแล้วนี่ สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะฮะน้องอุ๋งอิ๋งร้องออกมานี่ พลังเสียง สุดยอดเลยครับเมื่อคืนนี่เปล่งออกมานี่กังวาน บ่มีแปรบ่มีแหบ ใสแจ๋ว เสียงฟาดเสียงมีเสน่ห์เสียงกว้างเสียงขว้าง สมบูรณ์แบบที่สุดเมื่อคืน น้องอุ๋งอิ๋งกับ โอ้ยกโป้ยเลยพี่น้องเลย โอ้สุดยอดเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง นะฮะมาเบิ่งพวงมาลัยบัดนี้พี่น้องพุ่นน่ะ มาเบิ่งเอาของอยู่ของกินของใช้ของสอยเงินทองหน้าเวทีก็พอแห้งเด้ ติปมือแม่พี่น้องหน้าเวทีโอ้ยได้บักหลายหมื่นเลย แล้วก็พวงมาลัยอีก พ่อๆแม่ๆ ป๊าด สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาบัดนี้ นะฮะ พุ่นน่ะ โอ้ยจักแม่นหยังเป็นหยัง ก่อนสิกลับกับ <coughs> น้องก็ได้ ก่อนสิกลับน้องก็ได้ถ่ายกับพ่อๆแม่ๆเนาะเพิ่นมาส่งขึ้นรถขึ้นลาพุ่นน่ะ บัดนี้ก็ มาเบิ่งพวงมาลัยเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้สะออนหลายพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะคนมีบุญวาสนาพี่น้องแข่งหยังแข่งได้ แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้ ผู้ลางคนอยากดังก็ อยู่ก็บ่ได้อยากดังหลาย กระโดดออกหั่นตั่ว โดดฮ้านเขาเอิ้นโดดไปบัดแฮ่งมิดอิ่มซิมบัดนี้ หลายคนแล้วเด้ อยู่บ่ได้คือใจสิขาดน่ะแหมพี่น้องเห็นน้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยหลายๆน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับแฟน FC พ่อแม่ฮักหอมหลายๆอยู่บ่ได้เด้บัด คืออยู่ไปก็กูก็อยู่พอส่ำนี้ล่ะกูหนีจากนี้ก็น่า คือบารมีมันสู้อีหล่าบ่ได้อะนะ ก็ได้กระเด็นออกไปจั่งซั้น มิดครับกระเด็นออกไปคือมิดอิ่มซิมเลยมันว่ามันเขียดโดดน้ำพู้นล่ะ มิดกันลั่นล่ะบัด นะฮะนี่ล่ะ บุญวาสนาพี่น้องคนเฮาบ่คือกัน ถ้าขนาดนี้ผม60กว่าแล้ว โอ้ย ซั่วสิได้เรือนหลังหนึ่งซั่วสิได้ที่ อันหนึ่งเนาะได้รถคันหนึ่งนี่ใช้เวลามันบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้อง ใช้เวลา40ปีพู้นเดะ <laughs> น้องอุ๋งอิ๋งใช้เวลาบ่พอปีพี่น้อง <laughs> เฮือนก็มี ที่ก็มี รถก็มี เงินทองเก็บอีก อู้ สะออนคักเนาะ โอ้ย นะฮะ เพิ่นกลับไปบ้านเพิ่นไปโพสต์หยังอีกล่ะเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งก็เดินทางกลับไปพักผ่อนนะฮะ เพิ่นก็ได้โพสต์อีหยังนี่ เดี๋ยวอ่านให้พี่น้องเบิ่งก่อน ยู้ส่งดาวขึ้นสู่ฟ้า ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจ อันนี้เป็นคำโบราณเด้พี่น้อง เพิ่นไปหามาจากไสบุ <laughs> ยู้ ยู้ก็คือดันนั่นล่ะพี่น้อง ดันส่งอีหล่าขึ้นสูงแล้ว ขึ้นเทิงฟ้าแล้วนี่ ดันให้เป็นนางฟ้าน้อยนี่ ศรัทธาเจ้าอย่าห่างใจก็คือ ความศรัทธา ความเมตตาของพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ก็อย่าห่างอีหล่าเด้อ ใจให้มัดผูกกันคือเก่าจั่งซี้นะพี่น้อง อย่าห่างอย่าเหิน โอ้ย นะฮะ ทางบอสโจลาวก็ได้ เมื่อคืนมีการลงไปแผ่เงินเนาะพี่น้อง หน้าเวที ลาวเฮ็ดทุกงานตั๊ว ลาวทำบุญเด้ ผ้าป่า เป็นผ้าป่าแผ่นำพี่นำน้องนั่นล่ะ ป๊าด เมื่อคืนนี่พี่น้อง ได้ยอดบักหลายเลยพี่น้อง ซื้อเอาเด้อ งวดสิมานี่ ซื้อเอา ซื้อเอา <laughs> เลขเด้อพี่น้องนี่ เลขงามๆ พี่ โอ้ย ทีมงานเนาะ เพิ่นไปแผ่นี่ รวมยอดจำนวนเงิน 58,299 บาท ที่วัดบางปิ้ง สมุทรสาคร สาธุ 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 ซื้อเอาพี่น้อง นี่ละ ตัวมันสิเจ๋งแล้วเฮา นะครับ มื้อนี้ก็สรุปแล้วก็จบลงด้วยดีนะฮะ แสดงที่วัดบางปลิ้ง สมุทรสาครนะครับ มื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปดันเพลง ไปเชียร์เพลง ดันเพลง แชร์เพลง ซอยอีหล่าอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อ กับแม่จินตหราเพิ่นนั่น เพลงอันอิหยังก็ สร้างบ่สมน้องฮักนะครับ สิปล่อยอยู่ในช่องจินตหรา Channel Official ในเวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีนะฮะ เช้านี้อย่าลืมฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง สะออนมาลัยอีหล่าหลายมื้อคืน เอ้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ